กิจกรรมเด่นรอบรั้วอุบลปัญญานุกูล กิจกรรมทำบุญตักบาตรเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2568 วันจันทร์ที่ 6 มกราคม พุทธศักราช 2568 นายดาวเทียมบับที ผู้อำนวยการโรงเรียนอุบลปัญญานุกูล จังหวัดอุบลราชธานี นำคณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากร และนักเรียน ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ตลอดจนเครื่องอุปโภคบริโภค แด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน 9 รูป เนื่องในประเพณีวันขึ้นปีใหม่ เพื่อเป็นสิริมงคลในการดำเนินชีวิตต่อไปในวันข้างหน้า เสริมสร้างความสุขความเจริญตามหลักศาสนาพุทธ เริ่มวิถีชีวิตใหม่ ด้วยแสงแห่งธรรมนำทาง โรงเรียนอุบลปัญญานุกูล จังหวัดอุบลราชธานี เรียนดี มีความสุข